เที่ยวเตร่
สวัสดีค่ะ ก็
ไม่สูบบุหรี่
<laughs> ไม่ได้พบกับโบซะนานเลยนะคะ ก็
ไม่เสพของมึนเมา
วันนี้ ซื้อของที่วสันต์นะคะ จริงๆก็ ซื้อตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้ว
ให้มีความรัก
แต่ว่า
สมัครสมานสามัคคี
เพิ่งมีเวลาได้ทำวิดีโออะค่ะ
ต่อกัน
<laughs> ก็ที่เคยบอกว่า
กายให้สุภาพเรียบร้อย
ไม่รู้จะพูดยังไงนี่คือหมายถึงว่าพูดให้คนฟังได้ประโยชน์ยังไงนะคะ
น่านิยมนับถือ ในโอกาส
อันนี้โบซื้อตั้งแต่ช่วงก่อนแล้วก็หลังปีใหม่นะคะ
วันเด็กแห่งชาติปีนี้
ก็คือ2รอบอยู่ใน
จึงขอให้คนไทยทุกคน
การ เอามาพูด เป็นครั้งเดียวเลยนะคะ
สร้างความตระหนัก
ก็มาดูกันเลยแล้วกันค่ะว่าโบซื้ออะไรที่วสันต์บ้าง
และความสำนึกดี เพื่อจะได้เป็นเครื่องสร้าง
ชิ้นแรกนะคะ อันนี้โบซื้อตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะคือ
คุณภาพชีวิตให้กับ
ช่วงนั้น
ตนเอง
ไปเที่ยวฉลองก่อนปีใหม่นะ
จนสามารถ
ก็เลยได้ไปซื้อของที่วสันต์นะคะ แล้วทีนี้
เป็นกำลังสำคัญ
เขามีจัดรายการ
ในการพัฒนาประเทศของตัวเอง
ถ้าซื้อแบรนด์ของวสันต์ครบ 500 บาทจะได้
ให้สถาพร
กล่องนะคะได้3 ใบโบก็ได้มานะคะ
ในอนาคต
ใน1 บิล 500 บาทก็ได้กล่องมา
อันหนึ่ง
เอามาอวดให้ดู
ความรักของผู้ใหญ่
อันนี้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้ว
เป็นสิ่งที่
โบซื้อทิชชู่
มีคุณค่า
ประมาณ 7 คู่มั้งคะเพราะว่ามันซื้อ1แถม1แต่โบว่ามันแพงขึ้นนะทิชชู่ของวสันต์เพราะว่า
สำหรับ เด็ก เด็ก เป็นสมบัติที่ล้ำค่า
โบจำได้ว่า
ของประเทศชาติ
ครั้งล่าสุดที่ซื้อคือนานแล้วล่ะ
ไม่ว่าใคร
มันอยู่ที่1 แถม1 59 บาท
ที่จะมีคุณค่าให้กับ
แต่ว่าตอนนี้มันแบบว่า
ประเทศไทยได้
ของวสันต์เนี่ยมัน 69 บาทหมดเลยนะคะ ก็คือไม่ใช่ราคา 59 แล้ว
ท้ายที่สุดนี้
แต่ก็ ยังเป็น1แถม 1อยู่ก็เลยซื้อมาอยู่ 14 อัน
ความรักคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพ
ก็ครบ 500 บาทกับ
ทั้งหลาย
พวก
จง
เจลล้างมืออะไรอย่างนี้ด้วย ก็อย่างละขวดนะคะ ลืมถือออกมาโชว์ <laughs> ก็เจลล้างมือลดราคาอยู่ 50% นะ เหลืออยู่ 40 บาท บุกก็ว่าถูกดีนะคะ แล้วก็ ลด สมาชิกอีก 5% ก็ถูกกว่า 40 ไปอีก โบก็เลยซื้อมาอยู่ 2 ขวด ลืมถือมาเลยนะคะ ทีนี้มาดูสินค้าที่โบซื้ออย่างอื่นบ้างนะคะ อันนี้เป็น น้ำหอม เอส เดี๋ยวนะ Ancestor ก็ ว่าจะออกเสียงถูกนะ แต่ ค่ะ Ancestor มั้งคะ ถ้าโบออกเสียง ผิดขอโทษด้วยนะคะ พอดีเขาที่วสันต์เขาจัดรายการ โบก็เลยซื้อมา ทั้ง2กลิ่นเลยนะคะ เขาลด 50% เหลือ 42 บาทต่อ1ขวดนะ โบก็ว่าถูก แต่ว่าโบเคยซื้อ อยู่ที่ราคา 60 กว่าบาทนะ ขวดหนึ่ง อันนี้คือราคาปกตินะคะ แต่ว่า วสันต์จัดรายการเหลือ 42 บาท มีให้เลือก2กลิ่น โบก็เลยเอามาทั้ง2กลิ่นเลยนะคะ จริงๆมันมีหลายกลิ่นกว่านี้ แต่เขาไม่ได้จัดรายการนะคะ ส่วนโคโลนชิ้นถัดมาคือของยี่ห้อ ทเวลพันค่ะ อันนี้ก็ 42 บาทแล้ว โบก็เลยอยากลองซื้อมาใช้ มันถูกดีแล้วขวดมันก็สวยด้วยค่ะ ก็ลองซื้อมาใช้ดู โคโลนก็หมดไปแล้วนะคะที่จัดรายการ ทีนี้มาดู อันนี้ BB ของ Maybelline อันนี้โบแรกซื้อนะคะ ในราคา น่าจะ 159 บาทนะ อันนี้เขาลด 50% นะคะ ราคาจริงๆคงตกประมาณ อาจจะสัก 300 299 อย่างนี้มั้งคะ เพราะว่า เขา